แพท ณปภาโพสต์ล่าสุดลั่นแฮชแท็กแบบนี้ฮือฮาโซเชียลแตกไปเลยจ้าเมื่อนายณภัทรน้องชายของกัจจังประกาศเดินหน้าจีบคุณแม่คนสวยอย่างแพท ณปภาตันตระกูลทั้งโพสต์ทั้งไปหอบดอกไม้ช่อใหญ่ไปหาที่บ้านบอกว่าผมไม่อยากเป็นแล้วแฟนคลับแต่ผมอยากเป็นแฟนครับปรผมไม่โกรธเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับถ้าเม้นให้แฟนผมงอนอีกผมก็ง้ออีกล่าสุดจ้าเช้าวันนี้ 22 พฤศจิกายนทางด้านสาวแพทก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองสวยๆเลิศๆผ่านอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่ายิ้มหวานๆอยากทำให้ใครใจบางบ้างจังแฮชแท็กโสดลูกหนึ่งงานนี้เมื่อเห็นแฮชแท็กแม่เพื่อนๆและแฟนคลับก็อดแซวไม่ได้จริงๆจ้าอย่างนิวเคลียร์ก็ได้เข้ามาแซวว่า FC แฮชแท็กค่ะหนิงปณิตาบอกว่าคุณตำรวจเอาเป็นว่าแฟนคลับก็แฮปปี้กับแม่ทุกสถานะแหละจ้าเห็นแม่ยิ้มแฟนคลับก็ยิ้มไปด้วยตลอดแล้ว